สวัสดีสวีดัส วันนี้จะมารีวิวนี้ให้ดู
หนึ่งสองสามสี่
ให้ดูกล่องก่อน
เฮ้ยหนึ่ง
ชว บไม่รู้มันเห็นไหมเนี่ย เห็นปะ ชวบชวบชวบ มันคือมาร์ค
สาม
Sleeping Mask Zcret วัน เอ็น Miracle Mask by โสมสาหร่าย อันนี้ ล้างหน้าก่อนนะจ๊ะ หน้าสดอายว่ะ สดปะ สดปะล่ะ ไม่สดก็มาไขว้กับพี่นะน้อง เขียวปัดเลย
ตกลงมา
กลิ่นก็หอมอะ
เฮ้ยตาโดนฉัน
ไม่แย่ไม่ได้สาหร่ายแบบ แล้วมันก็ไม่ได้ข้นด้วยนะ เขาบอกว่าถ้าข้นแปลว่ามีสาร something สักอย่างที่ทำให้หน้าแย่นะ จะบอกให้เป็นสารเคมี
หนึ่ง
อันนี้ก็แบบนิ่มๆ เขาบอกว่าถ้ามีสารพวกนั้นอะประหลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ มันจะนวลนวล สีจะนวลนวล แต่อันนี้ไม่นวลนะ
ห้า
ไม่ใช่นวลแล้วไม่ได้ข้นแบบแบบแบบที่พูดนะ คืออันนี้มันใสๆ แล้วก็ มาร์กเหมือนมาร์กทั่วไป จะบอกว่าข้างกล่องอะเขาบอกว่าสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง แปลว่าอาจต้องมีการแบบเว้นระยะ แต่เนื่องจากว่าวันแรกที่มาร์กไปแล้วรู้สึกแบบตื่นขึ้นมาแล้วหน้ามันรู้สึกไม่แห้งอะ เพราะว่าต้องแต่งหน้าบ่อย คือต้องแต่งหน้าบ่อย ที่กองละครแต่งให้บ่อย ไม่ได้เป็นนักแสดงหรอกนะ เป็นตัวประกอบ ก็พี่เขาจะแต่งหน้าให้ แล้วแต่ว่าเราโดนไฟจัดอะไรจัด
ไม่ตก
หน้าก็จะแห้ง แต่ว่าอันนี้ตื่นมาแล้วแบบรู้สึก รู้สึกดีอะ ชอบ
หนึ่งสอง
ชอบมากด้วย ขอบอกก็เลย พอวันที่สองเราก็เลย <laughs> แอบลงอีกรอบนึง แล้วพอวันที่สามที่สี่อะไรเงี้ยก็เว้นหน่อย รู้สึกว่าเป็นคนชอบเก็บสิวรู้สึกว่าสิวรอยสิวเก่าๆที่เคย
อันนี้เอาแบบไม่อะไรเนี่ย ไม่เติมใช่ไหม
มันจางหายไปอะ
ไม่เติมไม่เติม
ตรงเนี้ยมันค่อยๆจาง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 ไป ก็เลยโอเค
จริงว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยเสร็จ
แล้วก็มาดูที่ข้างกล่องข้างกล่องบอกว่ามีสาร
ตาใครอ่ะ
something อะอะไรไม่รู้นะ มีเอนไซม์ที่ช่วยในการกำจัดสารอนุมูลอิสระและลดกระบวนการอักเสบเฉพาะที่ เออเจ๋งปะล่ะ
หนึ่งสองสาม
อืม มีสารสกัดจากมันเทศ
อืม
แล้วเขาก็บอกให้ทาบางๆ แล้วเราก็ กระหน่ำโบกไว้นิดนึง แต่มันไม่ได้อยู่ทั้งคืนไม่ต้องกลัวเลอะนะ เพราะว่าถ้าทาไปสักพักอะมันก็ซึมไปแล้ว
สาม
เออ แล้วก็กลิ่นก็หอมไม่ได้แบบ
หนึ่งสองสาม
อะไรมากมาย
แค่นี้
ฉันก็มองไม่เห็นนะ เพราะไม่ได้ใช้กล้องจากโทรศัพท์
อุ้ยสี่
คือ work to เดาเอาเท่านั้น
ตรงนี้เจ๊เจ๊ตรงนี้
นี
เจ๊เจ๊ตร่งนี้หนึ่ง
ก็เลยจะมาบอกว่ามัน work นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่า
ใช่ไหม
เพื่อนๆทำงาน แล้วแบบว่าไม่มีเวลา ไม่ได้รักษาอะไรเงี้ย
หนึ่งนะ
ก็ตัวนี้ช่วยได้
สองสามไป
Zcret วัน เอ็น Miracle Mask เรียกยากเนอะ แต่มันดีอะ สีเขียวๆ
คุยอะไร
หอมด้วย แล้วก็นอนรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกโอเค
เริ่มใหม่
work นะ จะบอกให้แพ็กเกจเป็นแบบนี้
สี ม่วง
คือข้างขวดอะ ไอ้ข้างกระปุกอะ บอกว่า
อ๋อ
ให้เก็บในอุณหภูมิ
ต้นไม้ก่อนเลย
ยี่สิบห้า องศา ซึ่งวันนั้นก็ไปกองแล้วลืม
ขึ้นก่อนเลย
แล้วลืมเอาออกอะ ก็
มาเฮ้
ก็ เบาๆ <laughs> อยู่ในรถ ซึ่งครีมออกมาไม่ได้เป็นไรนะ ปกติ ปกติ เออ ไม่ได้ ไม่ ไม่ กลิ่นไม่ได้เปลี่ยน ตัวครีมไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มาลองมาทา ทาที่ท้องแขนแล้ว
ได้แต่
ก็ไม่ได้กัด ไม่ได้แสบ ไม่ได้มีอะไร เนอะ ลองใช้กันนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนง่วงโคตรๆ ไปแล้ว บ๊ายบายจุ๊บ
สี่